สำหรับในรายวิชานี้นะครับ ชื่อว่าระบบปฏิบัติการเบื้องต้นนะครับ ของพวกเราจะเป็นกลุ่มนักเรียนคท1/2นะครับ กลุ่มย่อยเป็นกลุ่ม 3 กับกลุ่ม 4 นะครับ อยู่ในระดับปวช 1 ก็คือนักเรียนใหม่นั่นเองนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เข้าสู่การเรียนในรายวิชานี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ 2 ที่เราเรียนกันอยู่ในตอนนี้เป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับ ครูผู้สอนประจำรายวิชานะครับ คุณครูที่พูดกับเราอยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อว่ามานะจะรอนรำนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อว่าครูณนะครับ ใครจะเรียกครูมานะหรือครูณก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่ใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ใครมีธุระเร่งด่วนอะไร ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามีโทรศัพท์ มีเงินอยู่ในโทรศัพท์ก็โทรมาถาม โทรมาบอกอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เรามีธุระนะครับ หรือจะส่งเป็นอีเมลก็ได้นะครับ บรรทัดของ อีเมลนะครับ หรือถ้าจะสะดวกที่สุดนะครับ ก็เป็นทางด้านของ Facebook นะครับ ก็พิมพ์ชื่อมานะวักจะรอนรำ นะครับ ก็จะเห็นครูแล้วก็ไปขอเป็นเพื่อนเอานะครับ เผื่อว่ามีธุระเหตุฉุกเฉินอะไรนะครับหนทางที่สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็น Facebook นะครับ ส่วน TikTok Instagram อะไรพวกนี้ก็ไปติดตามเอาเองนะครับเผื่อครูมีอะไรดีๆ ที่อยากจะให้เราเข้าไปดูนะครับ น่าจะไม่มีหรอกครับ ก็พูดไปงั้นแหละครับ นั้นข้อมูลของครูตามนี้นะครับถ้าเมมไม่ได้ก็เมมนะครับ เพราะเราจะต้องติดต่อกับครูตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ครูเพิ่งมาบรรจุรับราชการเป็นครู ที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ และก็รับหน้าที่เป็น หัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคนใหม่ด้วยนะครับ ฉะนั้น เราได้เรียนกับคุณครูแล้วก็หัวหน้าแผนกไปในตัวนะครับ งั้นใคร มีปัญหาอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับภูมิลำเนาของครูนะครับ เป็นคนอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครเคยไปบุรีรัมย์ก็อาจจะ ไม่ค่อยรู้จักอำเภอนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีประเพณีประจำอำเภอก็คือประเพณีการเล่นว่าวนะครับ ก็ลองไป search ดูตาม Google หรือว่า YouTube ดูก็ได้นะครับ ก็จะมีมหกรรมการเล่นว่าวของอำเภอห้วยราชอยู่นะครับ ฉะนั้นสำเนียงการพูดของครูนี่จะออกเป็นตัวรอตัวรอนะครับ หรือคำว่าประกระอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับ นั้น เวลาที่ครูสื่อสารออกไปนี่ก็จะแตกต่างจากอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ โอเคนะ ไปกันต่อนะครับ การปฏิบัติตนในชั้นเรียนนะครับ บางข้อใช้ไม่ได้ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เราเข้ามาเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามนี้ครบทุกข้อนะครับแต่ในเวลานี้นะครับบางข้อก็ทำได้บางข้อก็ทำไม่ได้นะครับเน้นไปที่ข้อที่1เลยครับ เข้าเรียนให้ตรงเวลานะครับอย่างวันนี้เราเรียน Online พบกันเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าอนุโลมกันไปก่อนนะครับแต่ว่าในสัปดาห์หน้าก็พยายามมาให้ตรงเวลานะครับเพราะครูอุตส่าห์เลทเวลาไว้ก่อนแล้วนะครับ ในห้องเรียนก็เหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปมาให้ตรงเวลานะครับส่วนใครจะมีธุระ จะไปทำอะไรนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับข้อ2นะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนขยันมีความรับผิดชอบนะครับและเวลาที่สอบหรือทำงานส่งก็ไม่ทุจริตนะครับทำตามความสามารถของตนเอง นะครับข้อที่3นะครับอันนี้กันไว้ก่อนดีกว่าต้องมาแก้ทีหลังนะครับใครจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้ว พยายามจะสร้างเรื่องปกปิดหรือสร้างเรื่องโกหกครูนะครับ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับฉะนั้นถ้าจะ ไปทำอะไรที่ไหนยังไงหรือมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราและมีผลกระทบกับแผนกเนี่ยก็ต้องบอกครูตรงๆนะครับ เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นนี่จะได้ทราบนะครับแต่ก็ป้องกันก็คือ อย่าสร้างเรื่องนะครับโกหกครูหรือโกหกผู้ปกครองนะครับ มีอะไรยังไงก็พูดกันตรงๆนะครับขาดเรียนได้ไม่เกิน4ครั้งนะครับ อนุญาตให้ลาได้ นะครับแต่ว่าถ้าลา2ครั้งนี่จะถือว่าขาดเป็น1ครั้งในระหว่างที่ เราใช้สิทธิ์ลานะครับก่อนลาหรือหลังลานี่ก็พยายามแจ้งลา กับครูด้วยตนเองนะครับ อย่าพยายามฝากเพื่อนมาลานะครับยกเว้นว่าเราไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับครูได้โดยตรงนะครับก็อนุญาตให้ฝากเพื่อนได้นะครับ การเข้าเรียนถ้าสายนะครับก็จะเกิดทำโทษแล้วก็หักคะแนนจิตพิสัยนะครับฉะนั้นข้อ4ข้อ5ข้อ6อันนี้เป็นเรื่องของความตรงต่อเวลาความรับผิดชอบนะครับก็จะมีผลกับคะแนนจิตพิสัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ข้อที่7นะครับห้ามนำพวกอาหารนะครับน้ำดื่มต่างๆเข้ามารับประทานนะครับภายในห้องเรียนณตอนนี้ก็อนุญาตนะครับใครจะฟังครูไปด้วยแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ข้อ8นะครับ ตอนนี้ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามาเรียนในห้องเรียนจริงๆเนี่ย ถ้าครูสั่งว่าห้ามเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันจะเรียนไม่รู้เรื่อง มันจะเข้าทำนองที่ว่าเสียค่าเรียน ค่าเทอมมาเรียนนะครับแต่ไม่ได้เรียนนะครับมาเล่นโทรศัพท์ซึ่งมันก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับ ก็อยากจะให้เรา รู้จักแบ่งเวลาในการเล่นโทรศัพท์ให้มันพอดีนะครับฉะนั้นตอนเรียนก็เรียนนะครับเรียนเสร็จครูให้เล่นแน่นอนนะครับครูไม่ถึงขั้นยึด แต่ถ้าใครดื้อมากนะครับอันนี้ก็อาจจะมีมาตรการที่จะจัดการกับเราเพิ่มเติมอีกนะครับ คำถามถ้าใครมีเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวค่อยไปถามในช่วงท้ายๆนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับจิตวิสัย20คะแนนนะครับก็เป็นคะแนนเกี่ยวกับการแสดงความประพฤติ เป็นลักษณะนิสัยที่เราแสดงออกมาภายในชั้นเรียนแล้วก็ภายในวิทยาลัยนะครับฉะนั้นครูจะสังเกตตลอด นะครับ ใครทำอะไรให้เห็นไม่ดีก็เตรียมโดนนะครับหักคะแนนอย่างเดียวแล้วก็โดนทำโทษด้วยนะครับคะแนนเก็บกับคะแนนสอบปฏิบัติ ก็ต้องดูนะครับเพราะว่า2คะแนนนี้ครูอาจจะมีการแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นกันไว้ให้คะแนนเก็บ20สอบปฏิบัติ30นะครับ กลางภาคปลายภาคนะครับสอบเป็นภาคทฤษฎีก็อย่างละ15คะแนนรวมเป็น100คะแนนนะครับ ถ้าใครทำคะแนนรวมได้เกิน80คะแนนตั้งแต่80คะแนนขึ้นไปนั้นเอาเกรด4ไปเลยนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า50ก็จะได้เกรด0นะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนนั้นมีความสามารถอยู่แล้วนะครับน่าจะได้ เกรด4ทุกคนนะครับฉะนั้นตั้งใจครับในรายวิชาครู สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเราส่งงานไม่ครบนะครับครูก็อาจจะพิจารณาให้ติดมศมศหมายถึงว่างานทุกอย่างที่เราส่งนั้นมันไม่ครบมันไม่สมบูรณ์นะครับถ้าครูพิจารณาแล้วก็คือ เวลาที่ออกเกรดคือออกมศนะครับพอปิดเทอมปั๊บเราต้องมาแก้มศนะครับไม่ได้ปิดเทอมเหมือนเพื่อนนะ งั้นอย่าให้ติดนะครับส่งถ้าไม่ส่งงานเลยนะครับอันนี้ครูจะพิจารณาให้ติดศูนย์เลยนะครับเพราะว่าคะแนนมันจะไม่ถึงหยุดแน่นอนนะครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าไม่มีคะแนนงานเก็บกับคะแนนสอบปฏิบัติเนี่ยอันนี้งานเข้านะครับเพราะคะแนนสอบปลายภาคกลางภาคก็อาจจะยากนิดนึง ส่วนการขาดเรียนนะครับถ้าเกิน4ครั้งติดขอรอนะครับขอรอหมายถึงว่าเรียนใหม่นะครับ กับรุ่นน้องในปีต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้เลยนะครับทุกๆวิชาจะประมาณนี้นะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของครูในสัปดาห์ที่ 1-3 นะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับครูก็ใช้หลักการของห้องเรียนกลับด้าน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า FlippedClassroom เข้ามาจัดการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะครับ หลักการของมันก็คือว่าครูจะมีในส่วนของกิจกรรม หรือว่าแบบฝึกให้เราไปทำนะครับโดยให้ไปศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนที่ครูทำขึ้น หรือแหล่งอื่นๆที่มีความจำเป็นที่จะให้เราได้เข้าไปรู้เนื้อหานั้นๆนะครับเราอยู่บ้านเราก็เข้าไปเรียนด้วยตนเองนะครับ ความหมายของครูที่อยากจะบอกก็คือว่า ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 100% เนี่ยนะครับทุกคนจะ ไม่ค่อยที่จะอยู่ในห้องเรียนจนครบชั่วโมงนะครับฉะนั้น เรื่องไหนสำคัญครูก็จะมาพูดในลักษณะแบบออนไลน์แบบนี้นะครับแบบเรียลไทม์ส่วนเรื่องไหนที่เราสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองเราก็ไปศึกษานะครับถ้าไม่เข้าใจก็มาสอบถามครูได้ครูจะคอยเป็นคนให้คำปรึกษาและให้คำตอบที่ดีกับนักเรียนนะครับ แต่ถ้าไม่สงสัยจริงๆไม่กล้าถามอะไรเลยนะครับก็ทักแชทส่วนตัวก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อเราเข้ามาที่ห้องเรียนเดี๋ยวครูจะมีการทดสอบในเบื้องต้นว่าเรียนออนไลน์แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือลักษณะของห้องเรียนกลับด้านนะครับ สิ่งที่ต้องทำในคาบเรียนแต่ละสัปดาห์นะครับก็คือเข้ามาเช็คชื่อเพื่อยืนยันตัวตนเข้าชั้นเรียนนะครับอย่างตอนนี้อยู่ในห้อง30 กว่าคนนะครับดีมากเลยนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปศึกษาบทเรียนนะครับจากสื่อการสอนของครู นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่ครูทำเองหรือสื่อที่ครูแนบมาให้สำหรับการเรียนของพวกเรานะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom นะครับซึ่งจะมีแบบฝึกหัดรองรับให้เราทำทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็คอยตรวจสอบผลการประเมินหลังเรียน ของตนเองที่ครูประเมินให้ครับว่ามีระดับคะแนนหรือมีข้อคอมเมนต์อะไรมานะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำในแต่ละสัปดาห์นะครับ โอเคนะครับ สื่อการสอนที่ครูจะใช้งานเป็นหลักๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Google Classroom ถ้าใครติดตั้งแอปไว้นี่มันจะง่ายสำหรับการส่งงานการติดตามงานนะครับส่วนถ้าใครไม่ได้ติดตั้งใช้งานเป็น แบบเว็บผ่านเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆอันนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะครับเวลาเข้าไปฉะนั้นแนะนำให้ติดตั้งแอปไว้กับเครื่องตัวเอง แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้ามันติดตั้งไม่ได้ก็ใช้เว็บนะครับ ส่วนสื่อที่2ก็คือสื่อการสอนในช่อง YouTube นะครับครูจะมีช่อง YouTube สำหรับการ จัดเก็บบทเรียนต่างๆนะครับชื่อช่องว่า MJ วัก Innotech นะครับก็เข้าไปติดตามไว้ได้ เพราะว่าจะมีสื่อการสอนต่างๆที่มีความจำเป็นจะให้เราได้เรียนรู้ทั้งในรายวิชาแล้วก็นอกเหนือจากรายวิชาด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครมีในส่วนของบัญชีของทุกYouTube นะครับก็เข้าไปติดตามเพื่อรับชม สื่อการสอนต่างๆได้นะครับอันนี้คือสื่อการสอนที่จะใช้นะครับ เอาละครับในส่วนของ การแนะนำรายวิชาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สักเล็กน้อยก่อนนะครับเพราะว่าจะมีแบบฝึกหัดในชั้นเรียนให้เราเข้าไปทำนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับอันนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับถ้าใคร มีโทรศัพท์ก็แคปดูแคปเนื้อหาไว้ดูด้วยตนเองก็ได้นะครับหรือว่า ถ้ามีอะไรจดก็จดก็ดีนะครับ จริงๆก็ เราก็สามารถช่วยเหลือตัวเองในการที่จะเรียนรู้ให้มันดีที่สุดได้นะครับ ทีนี้มารู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับรายละเอียดมันจะมีเยอะกว่านี้แต่รายละเอียดนี้ก็คืออยากให้เราทำความรู้จักกับมัน โดยการแบ่งเป็นประเภทต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาแบ่งเป็นประเภทนั้นมันจะแบ่งตามหลักการของคอมพิวเตอร์นะครับโดยคอมพิวเตอร์นั้นจะมีการทำงาน ที่ แบ่งเป็นภาคอุปกรณ์ต่างๆอยู่ทั้งหมด3ส่วน4ส่วน5ส่วนแล้วแต่ตำรานะครับเดี๋ยวครูจะพยายามจูนให้พวกเราได้ทราบว่าจริงๆแล้วมันมีอย่างต่ำเท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วจะมีอย่างต่ำก็คือ4ส่วนขึ้นไปนะครับแต่บางหนังสือก็จะบอกว่ามี5มีอย่างโน้นมีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้เราจะแยกประเภทของอุปกรณ์แต่ละตัวออกตามหลักการทำงานได้นะครับอุปกรณ์ตัวที่1นะครับรับข้อมูลนะครับ เวลาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันทำงานรับข้อมูลเสร็จมันก็จะส่งข้อมูลไปประมวลผลนะครับ ไปประมวลผลโดยใช้ตัวหน่วยประมวลผลกลางนะครับ ที่เรียกว่า CPU นะครับ แล้วก็จะมีการ ประสานงานการทำงานระหว่างหน่วยความจำนะครับ พอหลังจากนั้นประมวลผลเสร็จก็จะแสดงผลข้อมูลออกทางอุปกรณ์แสดงผลนะครับ อันนี้คือหลักการเบื้องต้น เอาใหม่นะครับ อันนี้จะมี คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ จะพูดซ้ำๆนะครับ คล้ายๆกันกับทุกสไลด์นะครับ เพื่อย้ำพวกเรานิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในการรับฟังนะครับครูพูดเร็วเกินไป พูดช้าเกินไป หรือฟังไม่ชัดหรือก็ สามารถที่จะยกมือแล้วก็เปิดไมค์บอกได้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะไม่มีนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ มันแบ่งเป็นอุปกรณ์ในหลายประเภทในหลายกลุ่มนะครับ หน่วยรับข้อมูลนะครับ หน่วยรับข้อมูลจะมีอุปกรณ์ในหน่วยนี้อยู่นะครับ ซึ่งลักษณะของอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ เราต้องเอาข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์หลักๆที่อยู่ในหน่วยรับข้อมูลนี่ ก็จะมี เมาส์ครับ เพราะว่าเราต้อง เอาข้อมูลการเคลื่อนตำแหน่งของตัวชี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ มีคีย์บอร์ด เราต้องป้อนข้อมูลผ่านตัวอักษรเข้าไปนะครับ และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือที่ครูใช้อยู่ในตอนนี้ครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ครูก็เอาข้อมูลเสียงครูเข้าไปในคอมพิวเตอร์ก็คือไมโครโฟน นะครับ ก็ถือเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้าเหมือนกัน แล้วก็มีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ หน่วยประมวลผลกลางนะครับ จะอยู่ในตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง มันจะ ทำหน้าที่ในการประมวลผลนะครับ ซึ่งมันมีชื่ออุปกรณ์ว่า CPU นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้น แต่จะมีตัวหน่วยประมวลผลกลางที่ประมวลผลอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าเราเอาตัวหลักๆก็คือ CPU นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ CPU นะครับ CPU จะทำงานนะครับ โดยประสานงานกับตัวหน่วยความจำนะครับ ซึ่งหน่วยความจำจะมีอยู่ 2 หน่วยย่อยนะครับ ก็คือหน่วยความจำหลักนะครับ หน่วยความจำหลักนี้จะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่คอมพิวเตอร์ต้องมี ซึ่งมันจะมีตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่า RAM กับ ROM นะครับ ส่วนรายละเอียดค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนหน่วยความจำสำรองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ทำงานได้ แต่จะไม่มีอะไรเก็บข้อมูล ฉะนั้น ถ้าอยากจะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ 100% นะครับ ก็ต้องมีหน่วยความจำสำรองนะครับ หรือหน่วยความจำรองนะครับ อุปกรณ์พวกนี้อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์ แฟลชไดรฟ์ CD Memory Card นะครับ ประมาณนี้นะครับ และเมื่อมันทำการประมวลผลข้อมูลทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็จะแสดงผลที่อุปกรณ์ที่หน่วยแสดงผล อะไรก็แล้วแต่ที่มันแสดงผลออกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ จะจัดอยู่ใน หน่วยแสดงผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่เราเห็นที่หน้าจอนะครับแสดงว่าหน่วยแสดงผลที่ เรามักจะเห็นบ่อยๆก็คือจอภาพนะครับหรือจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ ใครที่ฟังเพลงจาก YouTube นะครับหรือกำลังฟังครูอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าฟังจากเครื่องคอมพิวเตอร์ มันจะต้องแสดงผลออกเป็นแบบเสียงซึ่งอุปกรณ์ที่แสดงผลออกมานั้น ในแบบที่เรียกว่าเสียงนั้นก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าลำโพงหรือหูฟังนั่นเองนะครับก็จัดว่าเป็นอุปกรณ์แสดงผล ใครเคยทำรายงานพิมพ์ในโปรแกรม Word เสร็จแล้วก็ปริ้นออกทางกระดาษนะครับ อุปกรณ์ตัวนั้นเรียกว่าปรินเตอร์ก็ถือว่าเป็นหน่วยแสดงผลเหมือนกันนะครับ นี่คือ ตัวอย่างนะครับที่ครูนำมาเสนอนะครับทวนใหม่นะครับหน่วยรับข้อมูลภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า input unit หน่วยประมวลผลกลางนะครับ Central Processing Unit นะครับหรือเรียกย่อว่า CPU หน่วยความจำหลักนะครับจะเรียกว่า Main Memory Unit นะครับหน่วยความจำสำรองก็จะเป็น Secondary Memory Unit นะครับหน่วยแสดงผลก็จะเป็น Output Unit นี่คือ การแบ่งประเภทของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตามหลักการทำงานของมันนะครับ ถ้าผังนี้จะแบ่งได้เป็น5นะครับ ผังนี้ก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีภาพประกอบด้วยนะครับฉะนั้น หน่วยรับข้อมูลเนี่ยเห็นไหมครับที่ครูบอกเลยว่ามันมีนะเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้นะครับหน่วยความจำสำรองฮาร์ดดิสก์แฟลชไดรฟ์ซีดีอะไรพวกนี้นะครับหน่วยความจำหลักมีแรมกับรอมหน่วยแสดงผลลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นที่เรารู้ในวันนี้ก็คือเราจะแบ่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ออกตามประเภทหรือหลักหน่วยการทำงานต่างๆนะครับ แล้วมันจะมีการแบ่งลักษณะคอมพิวเตอร์ออกเป็นอีกอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่เอาแค่นี้ก่อนให้เข้าใจว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมันทำหน้าที่อะไรนะครับ งั้นในแบบทดสอบเนี่ยถ้าครูถามว่า คีย์บอร์ดอยู่ในหน่วยอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปตอบว่าหน่วยส่งออกนะครับคีย์บอร์ดมันทำหน้าที่ป้อนข้อมูลเข้านะครับฉะนั้นต้องอยู่ในหน่วยรับนะครับ หรือไปเอาลำโพงไปใส่ในหน่วยรับข้อมูลก็ไม่ใช่นะครับแต่มันจะมีอุปกรณ์บางตัวที่ทำเป็นหน้าที่ทั้งหน่วยรับข้อมูลและหน่วยส่งออกหรือหน่วยแสดงผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หน้าจอสมาร์ทโฟนของพวกเรานะครับแสดงผลไปในตัวแล้วก็ รับข้อมูลไปในตัวนะครับแสดงผลก็คือเห็นภาพที่หน้าจอ ส่วนรับข้อมูลก็คือเราจิ้ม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 นะครับฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ เป็นลักษณะแบบ 2 in 1 นะครับเป็นได้ทั้งหน่วยรับแล้วก็หน่วยส่งออกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นภาพตัวอย่างนะครับที่เอามาให้ดูนะครับภายในตัวหน่วยประมวลผลกลางจะมีหน่วยย่อยลงไปอีกนะครับแต่เรายังไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับจะมีอุปกรณ์บางตัวที่ไม่จัดอยู่ในหลักการทำงาน อุปกรณ์ทั้ง5ประเภทนี้นะครับ จะไม่ได้จัดอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนเสริมเข้ามานะครับครูจะยกตัวอย่างเช่น UPS นะครับ เครื่องสำรองไฟไม่จัดอยู่ในตัวอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์5ประเภทนั้น เคสนะครับเนี่ยที่มันเป็นหุ้มเกราะต่างๆของคอมพิวเตอร์ไว้ไม่จัดเป็นอุปกรณ์ใน5ประเภทนะครับเป็นแค่ตัวองค์ประกอบเฉยๆ เมนบอร์ดก็เหมือนกันนะครับ เมนบอร์ดก็เหมือนกันก็ไม่ถือว่าจัดเป็นตัว องค์ประกอบทั้ง5ประเภทนะครับแต่มันเป็นส่วนที่มันขาดไม่ได้นะครับ ฉะนั้น อุปกรณ์บางตัวไม่ได้จัดอยู่ในหน่วยการแสดงผล หน่วยรับข้อมูลหน่วยประมวลผลกลางหรือหน่วยความจำนะครับนอกนั้น ถ้าเราไปศึกษารายละเอียดแต่ละอุปกรณ์ดีๆเนี่ยมันจะถูกจัดอยู่ใน หน่วยทั้ง5หน่วยนี้อย่างแน่นอนนะครับ งั้น ลักษณะการสอนของครูคือ ครูจะให้เราสงสัยในบางส่วนแล้วลองไปหาคำตอบเอาเองนะครับแต่ยังไม่บอกทั้งหมด นะครับนี่คือตัวอย่างอุปกรณ์ที่มันถูกเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับที่เราเห็นกันอยู่จะมีชื่อมีรูปร่างให้นะครับบางคนก็อ๋อถ้าให้ผมไปเขียนคำตอบผมได้แล้วครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันครับนี่ตัวนี้ก็เป็นในลักษณะของอุปกรณ์ที่เอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับมีชื่ออุปกรณ์บอกหมดนะครับ บางตัวอย่างที่ครูบอกก็คือ ไม่ได้ถูกจัดเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน อะไรครับใน5ประเภทนั้นแต่มันเป็นตัวเสริมที่ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนนี้เราเห็นภาพครูนะครับครูกำลังสอนเราผ่าน หน้าจอ ของห้องเรียนแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ครูรับข้อมูลที่ครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้มันเรียกว่าเว็บแคมนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆคือกล้องนั่นเองนะครับ อย่างบางคนส่งภาพตัวเองแบบเรียลไทม์นะครับก็เปิดกล้องตัวเองนะครับฉะนั้น มีหลากหลายนะครับ ให้เราสามารถที่จะ เอามาตอบคำถามครูได้นะครับใครหาได้เยอะก็ได้คะแนนเยอะนะครับ วรธัญญาอัครบุตรนะครับมีคนเข้ามาในห้องเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่ครูจะบอกได้เลยว่าไม่ได้จัดอยู่ใน5ประเภทก็คือเคสนะครับเมนบอร์ดไม่จัดนะครับ power supply ไม่จัดนะครับการ์ดจอก็จัดอยู่ในอุปกรณ์ รับข้อมูลก็ได้ครับหรือแสดงผลข้อมูลก็ได้นะครับ เดี๋ยวนอกนั้นก็ไปดูเองนะครับเคสเมนบอร์ด power supply ไม่จัดเป็นตัวอุปกรณ์ใน5ประเภทนะครับแต่เป็นตัวที่เสริมเข้ามานั่นเองนะครับ เอาละครับ ในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบง่ายๆแบ่งเป็น5หน่วย น่าจะเข้าใจนะครับถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สิ่งที่เราฟังครูมาตั้งแต่เริ่มต้นก็สามารถยกมือหรือเปิดไมค์ถามได้เลยนะครับ มันจะได้เป็นประโยชน์กับเราครูจะได้อธิบายนะครับ ถ้ามีก็สอบถามได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดใน Google Classroom รอเราอยู่นะครับส่วนสื่อการสอน ใครที่แคปเอาไว้ก็จะได้ดูจากสื่อตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้แคปไว้เดี๋ยวจะมีวิดีโออัพย้อนหลังให้นะครับก็ไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้ งั้นเรียนกับครูจะมีวิดีโอย้อนหลังให้ชมตลอดนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้สบายเลยครับ แบบนี้ผมก็ไม่ต้องแอบเข้าเรียนก็ได้ผมก็ค่อยมาเรียนทีหลังนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าตอนที่เช็คชื่อ ในช่วงท้ายคาบไม่พบพวกเราอยู่ในห้องเรียนก็อาจจะโดนหักคะแนนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ขู่นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เรานะครับที่ต้องเข้ามาเรียนกับครูนะครับฉะนั้นโดยปกติในห้องเรียนก็เจอหน้าครูแล้วในห้องเรียน Online ก็เจอครูเหมือนกันนะครับ นั้นก็ปฏิบัติตนให้มีความสม่ำเสมอนะครับ ในส่วนของข้อคำถามน่าจะยังไม่มีนะครับ เราอาจจะยังไม่กล้าถามครูก็ได้นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าฝั่งครูไม่ค่อยเห็นพวกเรานะครับน่าจะมีปัญหาที่ระบบอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ วันนี้หลังจากออกจากห้องเรียนแล้วก็ไปรอทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom นะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอนออนไลน์ที่ครูสอนให้วันนี้นะครับมีข้อบกพร่องยังไงก็ทักแชทมาบอกก็ได้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ